สวัสดีครับวันนี้แป๊ะดอนเจดีย์สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพสู่สายตาท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์นะครับอำเภอ ดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับถนนด้านหลังผมนะครับตรงไปก็จะไปออกที่อำเภอศรีประจันนะครับส่วนด้านหน้านะครับ ตรงไปตามเส้นทางถนนด้านหน้าอีก1กิโลเมตรนะครับก็จะออกถนนเส้นคลองส่งน้ำนะครับแล้วก็ตรงไปที่ พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรนะครับอีก4กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไปชมแปลงที่ดินกันครับ ครับถนนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือเส้นที่ผมบอกว่าอีก1กิโลเมตรนะครับจากตรงนี้นะครับก็จะไปออกถนนเส้นคลองส่งน้ำนะครับ เลี้ยวขวานิดนึงนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรนะครับหรือว่า จุดยุทธหัตถีนะครับจากตรงนี้ไปอีกแค่4กิโลเมตรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะไปที่อำเภอศรีประจันนะครับประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะครับ พื้นที่ข้างเคียงก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับน้ำไฟนะครับเข้ามาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินเข้าไปในเนื้อที่แปลงที่ดินนะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ7ไร่นะครับ ประมาณ7ไร่ครึ่งนะครับ7ไร่ครึ่งไร่ละ 280,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ที่จะผ่านเข้าทางด้านหน้าที่ดินเนี่ยจะเป็นถนนแบบนี้นะครับ ไปอีกประมาณ20เมตรนะครับ อีกประมาณ20เมตรนะครับตามถนนเส้นทางนี้นะครับถนนเส้นทางนี้มีน้ำมีไฟเข้าถึงแล้วนะครับส่วนถนนตรงนี้นะครับเป็นสาธารณะนะครับแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นสาธารณะยังไม่ได้จดเป็นสาธารณะนะครับ เนื่องจากว่าการจดนะครับต้องไปเสียเงินนะครับ ก็เลยนะครับ ชุมชนทางนี้นะครับเขาก็ ยังไม่ได้ไปจดกันนะครับแต่ความจริงมันคือสาธารณะโดยออโตเมติกแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อที่ทางแปลงนี้นะครับเขาก็อุทิศถนน อุทิศที่นะครับเป็นที่ทำถนนนะครับ เสาไฟก็อยู่ด้าน นอกของที่แล้วนะครับเสาไฟอยู่ด้านนอกของที่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นสาธารณะโดยธรรมชาติกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าทางการจดทะเบียนทางกรมที่ดินยังไม่ได้ไปจดก็จริงแต่ว่า มันเป็นพื้นเป็นถนนที่ต่างคนต่างยกเป็นสาธารณะแล้วนะครับไม่มีการปิดกั้นกันแน่นอนนะครับ
ขณะที่นักเรียนทำก็ เลี้ยวไอ้ตรง
แปลงที่ดินก็อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ลึกเข้าไปตามขอบคันนาตรงนี้นะครับ7ไร่นะครับ
จะได้ต้องงานต้องตารางวา
7 ไร่2 งานนะครับ นี่ครับที่ท่านเห็นเป็นขอบตรงนี้นะครับ ทางส่งน้ำก็อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับน้ำไฟมีพร้อมเข้าถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเนื้อที่ดินที่เป็นดินตรงนี้ที่ถ่ายทวนเอาไว้นะครับเป็นดินที่ค่อนข้างมีคุณภาพมากเลยนะครับ จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับไม่ออกเป็นสีแดงนะครับ เป็นดินที่เขาดูแลนะครับดูแลปรับปรุงพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ ราคาขายนะครับไร่ละ280,000นะครับ7ไร่ครึ่งนะครับ7ไร่2งานนะครับตามขอบที่ดินที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านหน้ากล้องเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจมาแวะชมที่นะครับโทรเข้ามานะครับ0660568444นะครับแป๊ะดอนเจดีย์นะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้ก็คงไม่ต้องเดินดูนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ